สวัสดีครับผมผมกับผมเศษ ชาแนลนะครับผม มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง การเตรียมบ่อไว้ลงปลาของผมนะครับผม อันนี้คือเฮ็ดแบบง่ายๆเลยนะครับผมเฮ็ดแบบง่ายๆเลย เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ <laughs> บ่ได้เอาผายางผาหยังมามาลองเลยนะครับผม อันนี้เปิดน้ำใส่นะครับผม ฝนตกลงมาน้ำก็หลายเติบเลยล่ะแต่นี่ก็เปิดใส่น้ำเดี๋ยวว่าจะหาปลามาลงนะครับ มันจะคือว่า นี่ครับผมมีหญ้ามีหยังแบบ ธรรมชาติแล้วนะครับผม มีหญ้ามีหยังแบบเป็นธรรมชาติแล้วว่าจะหามาลงนะครับ ทางพุ่นก็เป็นเหล่าเป็ดเหล่าไก่นะครับผม เหล่าเป็ดเหล่าไก่ นี่ครับผมก็จะมีพวก ต้นกล้วย มีต้นผลไม้หลายอย่างอยู่นะครับผมก็เฮ็ดผสมผสานกันไปนะครับผมเพิ่งเฮ็ดมันเลย มันเลยยังบ่ทันงามปานใดนะครับผม ก็เพิ่งเฮ็ดเนาะ ก็เพิ่งลงกลับมาเฮ็ดบางช่วงสงกรานต์นี่แหละครับผม บางช่วงสงกรานต์นี่ ก็ หนีจากเมืองกรุงมาอยู่บ้านนอกครับผมเบื่อกรุงเทพแล้ว ก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็มาลองเฮ็ดไอ้เกษตรพอเพียงเบิ่งนะครับผมว่ามันจะพออยู่ได้บ่ อันนี้ก็บ่ได้เตรียมหยังเลยนะครับผมเป็นธรรมชาติเลย ธรรมชาติเลยฝนตกคักนะครับผมฝนตกคักแหน่ก็เลยมีน้ำนะบัดนี้ผมก็ เปิดใส่น้ำแหน่ว่าจะเอาปลามาลงนะครับผม ว่าจะหาปลามาลง บ่อนี่ก็กะ เบิ่งก่อนนะครับผมว่าจะเป็นจั่งใดบ่อนี่ เพราะว่าน้ำมันสามันพังนะครับผมน้ำมันขุ่น น้ำขุ่นตลอดเลยบ่ใสจักเทื่อบ่อนี่ครับ จั่งว่าสิปรับจั่งใดก็ ยังบ่ทันรู้นะครับผมเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆกัน แต่ว่าอันนี้เหมาะแรงนะครับผม เหมาะกับการเลี้ยงปลาแรงตัวนี้ นี่ส่ำนี้น้ำส่ำนี้เอาปลามาลงได้แล้วครับผม เดี๋ยวต้องหาปลามาลงแล้วครับ แต่ยังบ่ทันรู้ว่าว่าจะเลี้ยงปลาหยังนะครับผม ระหว่างปลาหมอกับปลาหมอกับปลาช่อนนะครับผม ระหว่างปลาหมอกับปลาช่อนว่าจะเอาปลาหยังมาลง หรือว่าอาจจะเอาปลาดุกบ่มาลงครับ มันจะคือบ่ เพราะว่าน้ำส่ำนี้น่าจะเอาปลามาลงได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงแรงแล้วเด้ครับผม น้ำขึ้นสูงแรงเพราะว่าฝนตกคักนะ ก็น่าจะเอามาลงได้ล่ะ นี่แหละครับผมก็เฮ็ดเกษตรพอเพียงเนาะคือตอนนี้ยังบ่ทันมีหยังเลยนะครับผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆก็เพิ่งกลับมาทำบังสงกรานต์นี่แหละครับผม แต่ก็เริ่มปลูกต้นไม้ต้นหยังมาเนี่ยก็เกิดแหน่ตายแหน่นะครับผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆด้วยครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ด้วยครับผมสวัสดีครับ